เอาละครับช่วงนี้สนุกสนุกสนุกหรรษาสนุกที่สุดจินตนาการบรรเจิดล้ำเลิศในปัตตภ
<laughs> ทายทายสิทายสิคืออะไร
ี โอ้โห ทายกันไม่ถูกเลยพี่วานไม่มีใครทายถูกเลย
<laughs> น้องๆตอบเสียงดังเลย <laughs> นิทาน
นิทานทานนิทาน
สนุกสนุกเลยนะคะที่น้องๆชอบฟังทีไรมีความสุขทุกที
ใช่แล้ว เสริมสร้างจินตนาการด้วยนะครับ
ไม่เปิดให้ฟังแล้วก็มีงอนงอนงอน
จริงด้วยครับงั้นตอนนี้จะช้าทำไมพี่วาน
ไปไหนล่ะ
ไปฟังนิทานสิ
ได้เลยค่ะ
ลุย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่โบและนิทานที่มีมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ นิทานที่พี่โบนำมาฝากน้องๆในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคุณยายคนหนึ่งค่ะ ที่เขาจะทำขนมเอาไปทำบุญที่วัด เอ๊ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าขนมที่คุณยายจะทำเนี่ยเป็นขนมอะไร น้องๆลองเดากันดูนะคะ แล้วมาฟังนิทานเรื่องนี้กันดูนะคะว่า ขนมที่คุณยายทำเนี่ยจะตรงกับที่น้องๆคิดกันหรือเปล่านะคะ ในนิทานที่มีชื่อเรื่องว่า ขนมของยาย เรื่องและภาพโดยธีรนุชผุดสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้แสนสดใส เป็นยามเช้าของวันหยุดยาวในเทศกาลปีใหม่ไทย ยายจ๋ายายจ๋ายายอยู่ไหน มะยมร้องหายาย หูแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับยายเนี่ย ทำไมคุณยายตัวเล็กลงล่ะจ๊ะ โอ้ย ยายก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทำไมถึงตัวเล็กลงแบบนี้เนี่ย โอ้ยคิดคิดคิด คิดก่อนคิดก่อน ยายพยายามคิดว่าทำไมจึงตัวเล็กลง แล้วก็นึกออกว่าเมื่อวานกินเห็ดประหลาดที่งอกขึ้นบริเวณหลังบ้านเข้าไป ยายพยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ แต่ระหว่างคิดอยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นปฏิทินและนึกขึ้นได้ว่า โอ้โห พรุ่งนี้นี่จะต้องไปวัดนี่นะ โอ้ ต้องไปวัดแล้วนะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปวัด ยายจึงต้องหยุดคิดเอาไว้ก่อน แล้วรีบเตรียมข้าวของเพื่อทำขนมและอาหารแทน แต่ขนมต้องใช้เวลาทำนานกว่า ยายจึงรีบทำขนมก่อน แล้วค่อยทำอาหารตอนเช้ามืดก่อนไปวัด โอ้ แต่ว่าเราตัวเล็กแบบนี้ สงสัยจะทำไม่ไหวแน่ๆเลยนะเนี่ย ให้แม่ยมช่วยทำขนมนะจ๊ะยาย อ้อยอดไปเลยหลานรัก แม่ยมอาสาช่วยยายทำขนม ทำให้ยายดีใจมากที่มีผู้ช่วย และเราจะทำขนมอะไรเหรอจ๊ะยาย นึกชื่อไม่ออกเลยอะนะ จำได้แต่ รูปร่างคล้ายๆสามเหลี่ยมนะ ยายจำได้แค่นั้นแหละ แย่แล้วค่ะยายนึกชื่อขนมที่จะทำไม่ออกแต่โชคดีนะคะที่ยายกลับจำส่วนผสมได้แม่นทีเดียว ระหว่างที่ยายเตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมต่างๆมะยมอาสาไปยกที่ขูดมะพร้าวให้เพราะยายคงยกไม่ไหวแน่ๆหลังจากที่ได้ที่ขูดมะพร้าว ยายก็สอนให้มะยมขูดมะพร้าวซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำไส้ขนม โอ้ยยายจ๋าเจ็บมือจังเลย โอ้โอ้เพียงเพียงหายนะหายนะ มะยมไปพักก่อนดีไหมล่ะ ไม่เป็นไรจ้ายายเป่าคาถาเพียงมือก็หายเจ็บมะยมพร้อมทำขนมแล้วล่ะจ้า ยายและมะยมช่วยกันเทส่วนผสมของไส้ขนมลงผัดในกระทะ เหนื่อยไหมจ๊ะมะยม ไม่เหนื่อยเลยจ้ายายสบายมาก เมื่อผัดไส้จนสุกแล้วจึงได้เวลาปั้นขนมโดยห่อไส้มะพร้าวแสนหอมหวานด้วยแป้งสีขาวที่ผสมจนนุ่มมือ 1. ทำแป้งแบนๆ 2. ตักไส้มาวาง 3. ห่อไส้ให้กลมๆ แบนๆ ตักไส้กลมๆ มะยมปั้นขนมสักพักก็ร้องไห้งอแงเพราะปั้นเท่าไหร่ก็ไม่กลมสักที ยายจึงต้องเข้ามาปลอบ ถึงแม้มะยมจะปั้นขนมไม่ค่อยกลมแต่มะยมก็ตั้งใจเต็มที่ฝึกฝนอีกหน่อยเดี๋ยวก็เก่งเองไม่ต้องร้องไห้หรอกนะจ๊ะ มามามาเรามาห่อขนมที่มะยมปั้นไว้กันดีกว่า โอ้โห ยายจ๋าห่อเสร็จแล้วก็เหมือนจุกเหมือนจ๊อกอะไรสักอย่างหนึ่ง คำพูดของมะยมทำให้ยายนึกชื่อขนมออกจนได้ ขนมนั้นก็คือ ยายนึกชื่อขนมออกแล้วขนมจ๊อกหรือขนมเทียนนั่นเอง เมื่อห่อขนมจ๊อกเสร็จแล้วมะยมจึงช่วยยายยกขนมไปนึ่ง ยายและมะยมรอจนขนมที่นึ่งไว้สุกแล้วไปอาบน้ำกินข้าวรีบเข้านอนเพื่อที่จะได้ตื่นเช้าไปทำบุญ เมื่อเช้าวันใหม่มาถึงยายปลุกมะยมแต่เช้าเพื่อช่วยกันทำอาหารและเตรียมของไปทำบุญ ทั้งคู่ทำบุญด้วยความสบายใจ เมื่อกลับจากทำบุญยายก็อุ่นขนมจ๊อกร้อนๆมานั่งกินกับมะยม ขนมจ๊อกของยายอร่อยที่สุดเลย ก็เพราะว่าได้มะยมช่วยไงจ๊ะขนมจ๊อกของยายจึงได้อร่อย แล้วมะยมขอพรอะไรตอนทำบุญล่ะจ๊ะ มะยมขอให้ยายหายเป็นปกติจ้ะ ไม่ทันไรยายก็เป็นลมล้มลงบนพื้น ยายจ๋ายายเป็นอะไรอะจ๊ะ แล้วร่างของยายก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจนเป็นปกติ มะยมเห็นยายฟื้นขึ้นมาจึงรีบเข้าไปกอดด้วยความดีใจ นี่คงเป็นพรที่มะยมขอเอาไว้กับขนมจ๊อกที่มะยมตั้งใจช่วยยายทำจึงทำให้ยายหายเป็นปกติ ยายพูดพร้อมกับกอดมะยมไว้อย่างอบอุ่น มะยมรักยายที่สุดในโลกเลยจ้า แล้วนิทานเรื่องขนมของยายก็จบลงแล้วนะคะน้องๆด้วยความรักที่มะยมมีให้กับยายนั่นเองก็เลยทำให้คำอธิษฐานของมะยมเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ วันนี้นิทานของพี่โบจบลงแล้วล่ะค่ะน้องๆครั้งหน้าพบกับพี่โบและนิทานสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
กินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกก็อ้วนจริงๆกินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกอ้วนได้จริงๆ ขนมกรุบกรอบทั้งหลายควรจะกินให้พอดีพอดี น้ำอัดลมก็ใช่อย่าดื่มมากไปจะอ้วนนะสิถ้าอ้วนไม่ดีรู้ไหม โรคภัยจะมากมีเดินจะนั่งจะนอนลำบากทุกที เลือกกินหน่อยเถอะนะเลือกกินที่ให้คุณค่าหน่อยสิ เลือกกินผลไม้ส้มเงาะแตงโมแอปเปิ้ลก็ดีไม่รู้จะเลือกอย่างไร ก็ไปถามคุณครูให้คุณครูช่วยแนะช่วยเลือกให้ที กินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกก็อ้วนจริงๆกินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกอ้วนได้จริงๆ ขนมกรุบกรอบทั้งหลายควรจะกินให้พอดีพอดี น้ำอัดลมก็ใช่อย่าดื่มมากไปจะอ้วนนะสิ ถ้าอ้วนไม่ดีรู้ไหมใช่โรคภัยจะมากมีเดินจะนั่งจะนอนลำบากทุกที เลือกกินหน่อยเถอะนะเลือกกินที่ให้คุณค่าหน่อยสิ เลือกกินผลไม้ส้มเงาะแตงโมแอปเปิ้ลก็ดีไม่รู้จะเลือกอย่างไร ก็ไปถามคุณครูให้คุณครูช่วยแนะช่วยเลือกให้ที กินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกก็อ้วนจริงๆกินเล่นเล่นเธอกินเล่นเล่นกินเล่นเล่นแต่อ้วนจริงๆกินไม่เลือกเธอกินไม่เลือกกินไม่เลือกอ้วนได้จริงๆ อ้วนอ้วนได้จริงๆ อ้วนอ้วนได้จริงๆ กินเล่นเล่นอ้วนได้จริงๆ
เอาละครับกลับมาช่วงนี้นะครับช่วงท้ายของรายการแล้วนะ The Family Kids Game จ้าฮู้จ้าฮู้จ้าฮู้พี่เหลิมพี่วานต้องโบกมือบ๊ายบายกลับบ้านแล้วล่ะ
พี่เหลือม
อือหือ
พูดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กระตือรือร้นเหมือนเริ่มต้นรายการ เหมือนน้องๆคิดว่าอ้าวพี่วันกับพี่เหลือมเพิ่งมาทักทายเหรอเนี่ย
พี่เหลือมมากระตือรือร้นทั้งวันแหละตอนนอนก็กระตือรือร้น
พี่เหลือมอ่ะ ไม่ชอบออกกำลังกายการออกกำลังกายนะพี่เหลือมเขาจะมีแบบช่ว
อือหือ อืมครับ
งแรกอ่ะก็จะแบบเบาๆ
อ๋อ warm up
พอช่วงกลางๆก็ต้องแบบว่าเร่งเร่งเร่ง
hard หนักๆเหรอ
แต่ช่วงท้ายอ่ะ
แผ่วๆ
ผ่อนคลายหน่อยแต่พี่เหลือมกระฉับกระเฉงตอนท้ายนะ
อ๋อพอสุดท้าย พอสุดท้ายก็เตรียมรถ ambulance เลย
ไม่
<laughs> สำหรับพี่วาน
น้องๆคะ กลับบ้านแล้วไม่อยากเถียงกับเจ้าเหลือม The Family Kids Game
ส่วนพี่เหลือมตัวยาวลายสวยใจดีก็กลับบ้านเหมือนกันนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฉันละเบื่อทำอะไรก็เฉยเฉยแค่นิดนิดก็เหนื่อยมันเป็นเพราะอะไรกินแล้วก็นอนอย่างนี้ไม่อืดได้ไงก็พุงชักจะใหญ่ขึ้นทุกวันจะทำยังไงล่ะช่วยทียังไงล่ะช่วยทีจัดการยังไงกันดีฉันอายอาย มีพุงใครๆก็ล้ออึดอัดจนทนไม่ไหวสงสัยต้องใช้วิธีอย่างนี้ ฉันคงต้องโดดโดดโดดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งจะมัวแต่นั่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวอ้วนตายต้องลองขยับขยับให้ตาม งหวะให้มันสนุกสนั่นเจ้าไขมันเดินมันเข้าไป โอ้ยฉันละเบื่อทำอะไรก็เฉยเฉยนิดนิดนิดก็เหนื่อยมันเป็นเพราะอะไรกินแล้วก็นอนอย่างนี้ไม่อืดได้ไงก็พุงชักจะใหญ่ขึ้นทุกวันจะทำยังไงล่ะช่วยทียังไงล่ะช่วยทีจัดการยังไงกันดีฉันอายอาย มีพุงใครๆก็ล้ออึดอัดจนทนไม่ไหวสงสัยต้องใช้วิธีอย่างนี้ ฉันคงต้องโดดโดดโดดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งจะมัวแต่นั่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวอ้วนตายต้องลองขยับขยับไปตามจังหวะให้มันสนุกสนั่นเจ้าไขมันเดินมันเข้าไป ฉันคงต้องโดดโดดโดดแล้ววิ่งวิ่งวิ่งจะมัวแต่นั่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวอ้วนตายต้องลองขยับขยับไปตามจังหวะให้มันสนุกสนั่นเจ้าไขมันเดินมันเข้าไป โดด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 วิ่งวิ่งวิ่งจะมัวแต่นั่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวอ้วนตายขยับขยับไปตามจังหวะให้มันสนุกสนั่นเจ้าไขมันเดินมันเข้าไป วิ่งวิ่งวิ่ง นั่งนิ่งนิ่งอ้วนตายต้องลองขยับขยับไปตามจังหวะให้มันสนุกสนั่นเจ้าไขมันเดินมันเข้าไป เดินมันเข้าไป